เขายังรักคุณอยู่มากๆนะคะ คุณรู้ตัวหรือเปล่า ในวันที่คุณเลือกที่จะเดินออกมา ในวันที่คุณเลือกที่จะนิ่งกับเขา หลังจากที่คุณเป็นฝ่ายพยายามวิ่งไล่ตามเขาอะค่ะ ณ ตอนนี้เขารู้ตัวแล้วว่าเขารักคุณมากๆ เขาขาดคุณไม่ได้เลย แรนดอมวันนี้นะคะ เขายังปรารถนาในตัวคุณนะ เขายังคิดถึงคุณ ที่ผ่านมาเขาอาจจะรักอิสระแล้วก็ละเลยความรู้สึกคุณไป แต่ว่าณตอนนี้เขาเหมือนคนที่คิดได้แล้วว่าไม่มีคุณน่ะ เขาอยู่ไม่ได้จริงๆนะคะ ตอนมีคุณน่ะมันดีจริงๆนะ ณ ตอนนี้หมอสัมผัสได้ถึง คนปากไม่ตรงกับใจ เขาอาจจะพูดว่าอาจจะอยากให้อิสระกับคุณต่างคนต่างคืนอิสระให้กันและกัน แต่ความจริงแล้วตอนนี้ลึกๆอ่ะเขากังวลนะคะ เขารู้สึกว่าพอคุณนิ่งกับเขาอ่ะ คุณไม่เคยมีโมเมนต์นิ่งแล้วก็ตัดแบบนี้ไง เนี่ยเป็นครั้งแรกที่คุณทำแบบนี้ เขากลับมีความรู้สึกว่า เขาคิดมาก คุณเป็นคนสำคัญในชีวิตของเขานะ เขารู้สึกว่าเขาไม่เคยเจอใครที่ทำให้เขารู้สึก ได้ขนาดเนี้ยค่ะ คุณมีอิทธิพลต่อใจของเขามากๆเลยนะคะ คุณเข้าไปทำให้ทำลายกำแพงของเขาอ่ะ คุณรู้เปล่าว่าคุณกำลังอยู่กับคนที่มีเสน่ห์มากๆ มีคนเข้าหาเยอะ แต่พอคุณเข้าไปแล้วอ่ะ ไอ้ตัวเลือกที่เขามีอะค่ะ ไม่มีใครทำได้เท่าคุณเลย ไม่มีใครเข้าไปทำให้เขารู้สึกได้มากเท่าคุณเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะคุณเข้าไปแล้วคุณจริงใจ คุณเป็นคนปากร้ายนะแต่ว่าคุณใจดีนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนเจ้าชู้เลือกเยอะก็ตามแต่วันนี้ค่ะ คุณไม่อยู่เป็นตัวเลือกให้เขาเลือกแล้ว เขากลับรู้สึกว่าเขาต้องการคุณ เขากังวลใจ เขารู้สึกว่าเขาเครียด เขากดดันที่ไม่มีคุณแล้วนะคะ ต่อจากนี้ใครจะเป็นคนวิ่งไล่ตามเขานะ เขารู้สึกอยากเดินหน้ากับคุณนะ เขาไม่อยากหยุด เขาไม่อยากให้คุณออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะฉะนั้นแรนดอมวันนี้ถ้าคุณรอเขากลับมา หมอรู้สึกว่าณตอนนี้เขาอาจจะยังนิ่งได้อยู่นะ แต่สักพักหนึ่งหมอให้เต็มที่เลยอะค่ะ ไม่เกินเดือนหนึ่งเขาคนนี้มาง้อคุณแน่นอน เขาจะทักทายคุณกลับมาแน่นอนนะคะ คุณจะได้รับเมสเสจจากเขาแน่นอน เพราะว่าเขา โอเค หลังจากเราจบกันเนี่ย เขาอาจจะพยายามไปคุยกับคนอื่น เพื่อที่จะได้ลืมคุณ หาอะไรทำแบบทำตัวยุ่งตลอดเวลานะคะ แต่ที่สุดแล้วรู้ไหม เขาไม่สามารถลืมคุณได้ คุณกลับทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากเดินหน้าต่อกับคุณ แต่รู้ไหมว่านั่นมันสายไปแล้วนะ ณ วันนี้คุณเหมือนใจคุณเป็นแผลอะ เพราะคุณให้ความรักเขาไปแล้วคุณไม่ได้รับความรักกลับมาเลย คุณไม่เคยได้รับความรักจากเขาเลยอะ เขาเห็นแก่ตัวกับคุณมากๆเลยอะ ทั้งๆที่คุณพยายามเข้าใจ พยายามมองข้ามนิสัยที่ไม่ดีของเขาไป พยายามให้โอกาสเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่านะ แต่เขาก็ยังทำร้ายคุณดึงคนนู้นคนนี้เข้ามาทำตัวยุ่งตลอดเวลาทั้งที่ตัวเองไม่ได้ยุ่งเลยนะทำตัวเหมือนหล่อเลือกได้เหมือนสวยเลือกได้ที่สุดแล้วในวันที่คุณก้าวออกมาเขากลับรู้สึกว่าเขาต้องการคุณจริงๆนะคะ ไพ่มันขึ้นว่าเขานึกถึงคุณมากๆเลยนะตอนนี้นะสุดท้ายแล้วอ่ะคุณเป็นคนที่ใจดีมีเมตตากับเขาเสมอ หมอรู้สึกว่าเขาจะกลับมานะหลังจากพลังงานวันนี้ที่หมอดูแล้วใจเขาอ่ะยังรักคุณมากๆแต่ว่าตอนนี้คุณกลับรู้สึกนิ่งได้ในความสัมพันธ์นี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณผ่านมาเยอะแล้วคุณถูกกระทำมาเยอะแล้วคุณยืนได้แล้วคุณรักตัวเองแล้วคุณสามารถรักษาแผลใจตัวเองได้แล้วคุณพร้อมที่จะ move on มากๆแต่ตอนนี้เขากลับรู้สึกกดดันเพราะว่าคุณจะไม่อยู่แล้วคุณจะไม่เอาเขาแล้ว เขาแอบหวังให้คุณยังรอเขาอยู่นะแต่เขาก็จะรวบรวมอีโก้ทั้งหมดที่เขามีเนี่ยค่ะเขาจะวางมันลงแล้วเขาก็จะมากลับมาง้อคุณมาพูดคุยกับคุณดีๆถ้าเกิดคุณยังให้โอกาสเขามันมีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้จะดีกันไหม มันมีโอกาสนะที่ความสัมพันธ์นี้จะดีกันอีกครั้งหนึ่ง มันอยู่ที่คุณเลยว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมเพราะดูๆแล้วว่าในใจเขายังเป็นคุณอยู่เต็มหัวใจเลยค่ะ คุณทั้งคู่ยังมีวิบากกรรมร่วมกันนะอันเนี้ยอยู่ที่คุณเลยว่าคุณจะน้อมรับมันไว้หรือคุณจะตัดพลังงานนี้ทิ้งไปแต่ลึกๆแล้วค่ะตอนเนี้ยค่ะการที่คุณบอกว่าต่างคนต่างอยู่เถอะให้อิสระกับเขาให้อิสระกับคุณเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้นะคะก่อนหน้านี้เขาอาจจะอยู่ได้แต่ตอนนี้คุณไม่เอาเขาแล้วว่าเขาอยู่ไม่ได้จริงๆนะคะอ่ะใครอยากดูส่วนตัวสามารถทักแชท inbox หมอได้